สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออนมื้อนี้ก็มาคือเก่าเด้อค่ะเด้อน้องอันสวัสดีพี่น้องนะลูก
นี่ครับ
เอาน้องอันจับโทรศัพท์ไอ้ที่โลให้แม่จับอันเลือกกล่องมามาให้มองนี่แม่สอนถึงมานั่นนี่ เนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งเขาสอนหัวค่ะ หัวกบเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเพื่อ
นี่ค่ะ
ตามเนี้ยมากมันบาทเดียวนี่
เนี่ย ใส่ใส่มองไหนอ๋อ อ๋อให้มองไหน
น้องการนี่ดาคำแพงลูกกัน
สอนสอนสอน
เดี๋ยวโทรศัพท์พ่ออยู่ในรถเด้อลูกเด้อ
ให้มันขึ้นจากน้ำมันน้ำมันลอยยากค่ะโว้ยกับมันเลย
กันเอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งนะเว้าบ้านเว้าอ่อนกันเดี๋ยวเว้า เดี๋ยวเว้าไล่ละบาดนี่ฮะ
ยังมาใกล้ๆลูกยังมาใกล้ๆจะได้เห็นตัวหวก
น้องกัน
ตัวหวก สามตัวตัวใหญ่เติบแล้ว
กันเอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์มาอีละ
บาทละตัว สองตัวตัวใหญ่ค่ะ
บอกบ่ได้ก็ตามสิ สู้ซื่นบ่ได้ดอก เลือกมันเฮ็ดยาก
เอาน้องอันกระเบื้องทำไมล่ะลูก ไม่เห็นแม่ว่ากระเบื้องทำไมล่ะหยุดไปสักก่อน ไม่ โอ้ย น้ำเลิกน้ำเลิก
กันเอ้ยไม่ใช่ลูกขึ้นเด้อเด้อกัน
ผู้นึงผู้ตายผู้นึงก็ดึงกันไว้อยู่มันก็บ่ได้ไปฮอดจักเทื่อหรอก
โอ้ยเฮียเฮียลูกออก
ผู้อยากหยอกก็อยากหยอกอยู่
โอ้ยออกเลยแล้วลูกตกลงน้ำละมึงมึงหมาเขากับเขามาละ บี้บี้บี้ขึ้นมาไหมบี้ มึงนี่มึงกับมาแล้วอีกเจ้า ยาวให้ลูกเอาถือหมอมา ไปไหน หมอเพิ่ม
คือได้มาเหยียบกัน
โอ้แต่บักไงบักไงเลยยำอัน
มันเป็นจังไดมันคือบ่ออกจากดอนนี่แท้เลย
มาเลิกมาเลิก
มันมีอีหยังอยู่ในเด็ก
ใครมาใกล้ๆซุ่มๆนะลูกเด้อ
มันบ่
ตามเห็นพี่น้องเห็นชัดๆเลย
มา
ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันได้บาทละสิบตัว ปลากับปลา หญ้ากับหญ้า
ไปไปเอาโทรศัพท์ไป
ถ้าเอาหญ้าซุมนี้ออกไปนี่ฮวกหลายเลยนี่
วิ่งขึ้นมาอยู่สิ ซ่อนได้ไหมซ่อนได้ไหม
อันท้ายวิดีโออยู่บนนี้
ยืนเบื้องกันอยู่เฮ้ย
จับจับอันนี้นะ
นี้เลยนี่ นี่นะ เอาในประมาณ
น้ำมัน
นี่ไม่สอนดอนนี่ดอนลูกหกนี่บอมบอมบอมนี่
นี่นะ
ใส่ขึ้นไปเร็วแถวบางอย่าง
โอ้สูงขาดตัวที่นี่
เอาไว้เอาจอดบางอย่างขึ้นไปเร็วแท้
นี่ดิ ถ้วยหนึ่งเลยนี่
สูงขาดแล้วแกไว้
ได้เข่งนึงเหรอ
ถ้วยหนึ่ง
มันก็เร็วเถอะวะ
เชื่อนะ
ถ้าก็คือป้าของเขาเอ้ย
มามา
ทำคือว่าท่อมหนึ่งไว้กันเลย
นี่ยัง
เอาเป็นตัว
เอามาสอนมาละตัวสองตัวนะกันนะ
อาชีกิน
หาอยู่
งามที่ก็งามเนี่ยไอ้ของล่าง
อะไรนะ
เร็วลูกเร็ว นี่ค่ะพี่น้องเขาเพิ่ง มาเก็บแขนแง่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  บาทบาทหนึ่ง
บาทนึงนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ละ
น้องคุณออกมาแล้ว
วางวางก่อนวางก่อน
เดี๋ยวเราเอามาติดนะ
โอ้ตั้งเทิงผูก อันใดอันนั้นก็แมนบ่
แม่นแม่นแต่ว่าเลือกขี้เหงื่ออยู่
อันนั้นอันนี้มีบ่
มีแต่ว่ายังบ่เลือกเดี๋ยวนี้นะ
มันมีขี้เหงื่อก็ยังบ่ทันได้เลือก
แม่มารุ่นบอก
หัวอันเขียนเลี้ยงก็มีได้ทางนะคะ
ฮะ ไปเก็บป้องฝ่ายของเรามา
โอ้แต่ออกแค่นี้แน่บ้ามึงเนี่ย
ที่ว่าห้าหอยมันลอยไปหน้านะห่อนเอาขึ้นมาอยู่ใน
อืม
เออมันลอยออกมาสิล่ะ
อืมอืมอืม
ก็ห้อนเอาเลย
อืมอืมอืมไหนไหน
เก็บเก็บ
อืมโอ้เป็นนกเป็นตัวบักใหญ่
พี่น้องอ่อน ไปอยู่ในป่านี่ก็เป็นอันเยอะเลย
ขอมึงเด้อคุณไหนล่ะ มันเต้นกันนะคะนี่โอ้คุณน่ะ
เอาขาไป จะเสียแสนล้านโตนะ กบนี่บ่แม่นหาสิบคู่หูวันนี้
กบหลายอยู่เด้
มันขายอยู่ บักหลาย
ปีกายนี้มันบ่ได้กินมันเด้
มันหกเนาะมันหลุดอันคุณแบบว่า
อืม
ออกไปกินว่าได้นะ
ปีกายนี้บ่ได้กิน
หัวสร้างสิหยาขึ้น โอ้เงาตัวนี้
กินเหยื่อหลายเนาะ
เงาหลาย
เอาเหยื่อแล้ว
ถ้าบ่มีอันขี้เหงื่อกินนี่มันก็บ่สมบูรณ์ค่ะ
นี่กินนี่อันนี้ละพืชนี่ละ
อืม
กินผักเน่านี่ละ ก็บ่เก็บซะเจียว
<laughs> เป็นทายอย่างเดียวเนาะ
ตัวนั้นเป็นจังไดตัวนั้น
จังว่า ว่าเนี่ยอยู่เอ้าปะน้องกันตัวนี้ก็ตัวนี้ก็อู้อยู่กันตัวนี้ฮะ
บ่
อืออู้อยู่กันพุ่นน่ะ
โอ้เอาไว้สักก่อนซะเก็บตัวนี้สักก่อนเก็บทีละอัน
จังว่ามันเอาตัวนั้นก่อน เอาตัวนั้นก่อน
ให้มันลอยออกมาหน่อยนะ
อืม ตัวนี้ก็คือกันตัว
โอ้มันมันดักอันนั้นเนาะ มันดักตายเร็วกว่าอันนั้นได้กว่าเฮาสวิงสอนได้
มันเป็นหยังหญ้าหญ้าเต็งบ่มันจังได๋
เพราะว่ามันอัน หญ้าเต็งแน่แล้วก็
คือโคกก่อน
น้ำพัดพาแน่ เอาลงน้ำอีกหน่อยแล้วใครก็ห้าสอนอันอันรู้
ขนาดสวิงโอ้อันนี้กันนี่ มัน
นี่นะเก๊ไม่สอนไม่แต่ซ้ำนี่แหละ
เครื่องกระสอบยางเลย ข้างในข้างสอบเจ๊ข้างในข้างสอบเจ๊
ไผ่แดง
จะโต
มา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 เบิ้งมาเบิ้ง พี่น้องมาเบิ้ง
เอาไปหาว่าจะไปขับแอนอ้ายพูน
นะ
ขับแอน
เมื่อเช้านี่ไม่ได้จังสิแหละ
บ่ให้จะอือจะ
พี่ลูกเอามาโฟกัสผิดนะ
ไม่โกโก้โกโก้กินอยากอายจนหน้าหน้าจนเมื่อ ไม่เป็นหยังเลย
ไผ่ก็แดง นะ มึงดูดูมึงเมื่อเช้าก็สอนจังสิแหละ เมื่อวานจังสิเลยเมื่อวานนี่
แต่ว่าเขาอ้อมหัว
ถ่ายวิดีโอก็ได้ไหม
นี่
โอ้ความซะนะ มามาลูกมา เอาเอาเข่งมาโอ้เอากระมังมาลูก ลูกมาอึด นี่ น้ำลมมันไม่ได้อันนั้นเลย น้ำลมมันไม่ได้ยืมมือมือมือกล่องกันได้มันมือขำได้ลูก น้ำมาได้ลูก น้ำมาอีก เห็นป่ะ พี่น้อง ป่านนี้ไปสามสิบตัว
สามสิบตัว
มา ไป บาทนี้
บาทร้อยตัวเลย
อ่ะยังไม่มา
เป็นร้อยเพื่อนนี่
โอ้
ฮะ
เอามา พี่น้องภาพบรรยากาศ การสอนหวกเนาะค่ะเนาะ หวกกบ ถ้าน้องอ่านสอนนี่จังไหนลองเบิ่งดู
อุ้ย
มีตัวลูกนี่มันสอนอยู่เลยอัน
เอา
สอนอยู่เลาะนี่มันวอดอยู่นี่เลาะน้ำมันนี่
<laughs> เออ
เด็กตัว
ได้สี่ตัวนี่
สี่ตัวก็เอาใส่
ที่ตัวขั้นนึงได้อ่านดิ ขั้นที่ตัว
สี่ตัวใหญ่ๆตักข้างใต้มันตัวลูกขนมาเออ เห็นว่ามาพระแม่พระไอ้จังไหน
เนี่ย
ไปสี่ตัว
เงาเนาะ หัวเป็นเงาอ่ะ
หน้ากล้องไม่ได้เซ็ตเลย
เรียบอันซิบุจิกตายบ่
ขึ้นโฟกัสดีๆลูก
เอา แต่จังใดก็คือพากันอยู่แต่ในหน้าฝ่ายหุ่มยามเด้อ
ที่เป็นนะ
คนไรก็เข้าไปในป่านี่แหละคุณภาษา
อยู่ในป่าน่ะหลาย
ตอนนี้ก็เลยนั่งผ้าเสียงเขียวเลยบุญไม่เสร็จ
เป็นไงพี่น้อง
สุดงามเอามาสอนหัว
บอกแล้วมันบ่
เป็นไร มึงมึงหัวเขียดเหลืองกับตัวพวกไงนี่ซ้ำหัวกบปุดเด้ เอาลงใกล้ๆลูก เห็นปะ หัวเขียดเหลืองนั่นเหลืองเหลือง
ฮอตเด็ดทุกบาทเลย
สัตว์สัตว์เด็ดปลอมมาแล้ว
ใส่
นี่
แต่ฮอตชิปโตอยู่สัตว์เด็ด
โอ้ก็หอดแล้วเนาะ
รวมรวมโตโตข้างในท้องเดียว
อ่ะลูกยับมาเอาคู่นั้นมา โอ้กระไหลกูซิบโอ้เฮียโดดกันไป โดดกระโดดอ่ะ
แต่ฝนตกแท้นี่
เป็นแต่ฝนตกเข้าว่าแหละ
แต่ในซอสเด็ดดีแล้วกัน คิด
เดี๋ยวต้นหัวมันให้แม่ทุกคน
ที่เด็ดเป็นปากประตู
เข้าไปหาหยังหาหยัง หาหลังกันเรื่องมาให้แม่มา
สองตัว
สามสิบ ล้าน
ได้สี่ตัวบาท
อันนี้มาแล้วยังได้สามตัวอันนี้
ใช่
ดีได้ได้สามตัว
ตัวง่ายๆเลยบ่
อ๋ออย่าไปหาหมุนปลาเลย
มึงอ่านทายทายวิดีโออยู่ค่ะลูก
ไม่ไม่กินไม่เคยกิน
มาแม่มันโทรมาหาสูเท่าไหร่ขายหรือบ่
อ่า ปีการสอนมีตั้งแต่สิละนี่มีตั้งแต่อันขี้เหงื่อสิละ ขี้เหงื่อสิละ
โอ้ยตัวใหญ่คักนะสมบูรณ์คักนะ
ตัวอื่นสอนอย่างเงี้ยก็เป็นเนาะ
เงาลำย่างมาลูกย่างออกมาพี่ ปาดอันนี้คือบ่มีขี้เหงื่อสะอันนี้ฮะ
เอาอาจจะเย็นๆนะ
โอ้บ่มีขี้เหงื่อเนาะ ใจเย็นมีขี้เหงื่อเนาะ
มันเลิก
ใจเย็
บ่เลิกย่างออกมาพี่ย่างออกมา
นๆ
เอาส่งเขาเฮ็ดหนังส่ง
เขาขึ้นไปเทิงผู้
คุณแม่น้ำตาลน้ำมูนี่นะ
บ่แม่นของคิด
ไล่ให้มันไปลูก
เอาอยู่นี่มันไม่ได้เลิกเลยล่ะสู
บ่เลิกช่วงนี้ฮะมันเลิกอยู่ช่วงนั้น
ไม่ใหญ่ หน่อยบ่แบะบ่แบะอยู่ต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสื้อสาวเลย
เป็นยังชอบนมบ่
มันทำท่าซื่อๆนี่ล่ะ
เอาเอาไป
มาพี่ย่างมา มาจับวิดีโอให้แม่นี่
เลิก
เนาะอยากสอนก็สอนไปเด็กโตค่ะลูก
อ่าหกตัว
สอนไปเจ้าคัดเก่ง เฮ้ยเก่งแต่ว่าลูกชาย
น่ะยิ้มแม่ยอมว่าเก่งยิ้ม
ตอนแร
โอ้ย
ไปเก้าไหน
โอ้ยไปแต่ย่องมันอยู่ตัวนี่นะ
คนเก่ง คนเก่งได้จากตัวลูก
เดี๋ยว
คนบ่ย่องคนเนาะคนอยากให้ย่องก็ได้
เนาะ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 ตัดทิ้งโลด
พี่สอนลูกพี่สอนลูกพี่ สอนทั้งหมองมันหยานะลูกไปหยาละ จักตัวจักตัว
บ่ฮู้จัก
อู้
บ่ฮู้จักว่าอ้ายไม่เคยมา
พุทธแล้วไผนี่ เสียงเขาบอก
อืมไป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 ไม่กินแล้วแล้วก็เอาอยู่ตอนนั้นมันกินข้าวก็ตื่นออกจากอันนี้สิตาอยู่
ตักลูกตัก
บ่ฮู้จักหมอ
บ่เคยมามันมาอยู่มาแต่เด้อพุ่น
มาแตะโดนฮักแต่คุณยังหลงเนาะ
ตั้งแต่กูแต่มันได้ขุดสระพุ่น แล้วพี่ลูกมาพี่ อันข้างๆพี่ลูก
น้องไปกินหา น้องไปฝังดอก ไปฝังถอดไข่เจ้านี่ฮะเนี่ยกำลังเอ็นถอดไข่
ใครตัวมีใครกินอยู่
เออดีแต่ยังไข่กิน
ตักตักเออสละ
ย่องได้ บ่ย่องบ่ได้เลยเนาะอ่านเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
เฮ้ยพนนามีลูกเขาสั่งมีผัวเขาสั่งอหย่างก็
ซอยเนาะ ให้เงี้ยก็
มีน้องเขาสั่งโอยบ่มีลูกเขาสั่งย่องเนาะ
อืม นี่ชัว
มีลูกเขาสั่งย่องเนาะ
แม่
อันนี้ก็คือมาบนน้ำก้นอยู่อันกันซ้ำอันนี้ก็ได้
เออ
ไม่ได้ใช้อีกวัน
มาใส่กันมาแล้วลูก มาเบิดอะไรทีเนี้ย
ไปถ่ายใส่น้ำมาพี่น้องมึงก็ได้มันเป็นสบาย
เอาแม่มุดแม่
หมดบ่
เออหมดบ่พี่น้องมึง
หมดเลยกล้องกลัวปัวมาอยู่เด้อฮะ หาบ่ได้เอากลัวปัวไทย
มันอยู่จังไหนติ
ไปจังไหนลูกสามบาทคือมันได้พอจักบาทอยู่โตอยู่ โอ้ยถักกระพอตัวหนึ่ง
สองตัว
สองตัวตัวใหญ่
เอาขึ้นไปเลยตัว เนี่ยอู้
สอดไปข้างหน้าลูกสอดไปข้างหน้ามันยังได้ได้ ตักลงกับนั่นอยู่ตรงนั้นก็ได้
ใช้ว่าแง่งค่ะ ทำนี่แง่งค่ะ บาทเดียวคือสอง
สองบาท
เอาทางนี้มันก็เป็นตัวละลายสิ
แต่ว่าเจ้ามันอันนั้น
มันอันขี้เหงื่อ
มันหลาย
เนาะ
โอ้โหหนักเลย อืม
อุ้ยมันเบิดมันนะลูกมันเฮียอันนี้อันอันท้ายมันสิไปตักทุกมันนะมันมันบอลบัวอยู่ อุ้ยอันแสดงว่ามาหาเฮาแล้วลูก พุ่นนะอุ้ยน่ะโอ้ได้บาทละสิบตัวพุ่นนะเร็วเร็วมามามาสิได้เนี่ยเร็ว ตักไปตักไปข้างล่างพุ่นไม่ใช่ไทยนี่ อันนั้นบาทละจักตัว <laughs> ตายดังหน้าแล้วตายดังหลัง
บาดนี้
นี่ลูก ได้ห้าตัวหกตัว ตัวน้อยปล่อยมัน โอ้พี่น้อง หกตัวหกตัว ลงไปลงไป จับไปลูกพี่จะความ น้ำขึ้นหลายเท่านี้
จัก
เอาน้ำใส่บ่
บ่ ก็เพิ่นตักอะล่ะ
มันเป็นสองแม่สองชุดได้ผลสีขาวกับสีดำบ่ คนกันเนาะ เป็นขาเลย ครอบที่ไปแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้องหวกที่สอนได้กันนะคะ ได้พ่อโอมพ่อมก ไปซื้อเมื่อแล้วล่ะค่ะ
ยาก่อน
ให้ดูหน้าชุดอันนี้นะคะ
ส่วนหวกเมื่อนี้กะ แล้วบรรยากาศกันยังสิล่ะค่ะ เอ้าอันนี้กระติกน้ำกระติกหวกบ่ได้กระติกหยังนี่ กระติกหวกเอาขึ้นมาใส่น้ำแข็งใส่นี่ โอ้ใส่อยู่ของผู้ใดนี่หลายเนี่ย ติ๊กน้ำบ่นี่ คุณน่ะป้าดที่ตัวนี้ไหม คุณน่ะกระติกหนึ่งเลยใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งไว้ น้ำกระตาเขาหน่อยก็มีบาทนี่ คุณ
เอาไปเลี้ยงกันตาหน่อย
เขาจะเอาไปเลี้ยงน้ำกระตาหน่อย อ่ะพี่น้องเขาซื้อเมื่อแล้วค่ะเอาสำหรับที่นี้สวัสดีค่ะโอ้ยังอยู่พี่ยังอยู่พี่ นี่นี่นี่มองนึงพี่ละ โอ้หลายกันนี่ก็ได้ เอาสำหรับที่นี้สวัสดีค่ะ